สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยสี่สิบหก แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ช่วงนี้นะคะ ทางช่องนะคะ จะมีพระสมนาคุณให้กับทุกๆท่านนะคะ ก็คือซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง นะคะ ก็จะจัดพระแถมให้ไปในกล่องเลยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะเช่า ห้า องค์เราก็แถมให้ ห้า องค์นะคะ วันนี้นะคะก็มีพระสวยๆ พระเดิมๆ พระบ้านๆ มาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครบ สาม รอบ สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สภาพดีค่ะ ส่วนมากนะคะก็จะเจอแต่สภาพใช้มาบ้างนะคะค่ะสำหรับเหรียญในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครบ สาม รอบสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระพุทธโคดมหลวงพ่อขอมวัดไผ่โลงวัว จังหวัดสุพรรณบุรี สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญนี้นะคะ ผิวสวยผิวเป็นลุ้งเลยนะคะ ก็จะมีข้างๆเป็นคราบเล็กน้อยนะคะแต่ก็ถือว่าสวยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จพระพุทธโคดมหลวงพ่อขอมนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกรมหลวงพ่อประเทืองหลังพระกิ่งสีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ต่อโค้ดสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆนะคะ สวยเดิมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อประเทืองกิ่งสีเทพสภาพสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระนเรศวรหลังพระกิ่งเพชรกับรุ่นแรกสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระนเรศวรนะคะ หลังกิ่งเพชรกับสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญอาแปะลงสีโง้ยกิมโคยเนื้อทองแดง ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ เป็นพระบ้านพระเก็บพระสะสมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญอาแปะลงสีนะคะ โง้ยกิมโคยเนื้อทองแดงสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้ ร้อยห้าสิบ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธมิ่งเมืองทักษิณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสวยค่ะค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธมิ่งเมืองทักษิณสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดมาตาพุธจังหวัดระยองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยวัดมาตาพุธสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางปี สองพันห้าร้อยสิบหก สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมปี สองพันห้าร้อยสิบหก สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพรหมรังสีวัดเทพากรสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดิมๆนะคะวัดเทพากรค่ะค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จพรหมรังสีวัดเทพากรสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพิมลธรรมราชบัณฑิตชอบอนุจารีเถระสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อชอบนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญฉลองสมโภชเจ็ดร้อยปีเมืองเชียงใหม่สามกษัตริย์ผู้สร้างเมืองเชียงใหม่หลังพระธาตุดอยสุเทพสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะ สินสวยมากนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญฉลองสมโภชเจ็ดร้อยปีเมืองเชียงใหม่นะคะสามกษัตริย์ผู้สร้างเมืองเชียงใหม่สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหยดน้ำเหรียญหนุมานเชิญธงหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็สวยนะคะเดิมๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญหนุมานเชิญธงหลวงพ่อคูณนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อละอวัดหนองหลวงรูปเหมือนปั๊มเตารีดเข่ากว้างหลังเรียบเนื้อตะกั่วสร้างน้อยสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะต่อโค้ดด้านหน้าค่ะด้านหลังจะมีจานอักขระนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อละอนะคะเนื้อตะกั่วสภาพสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพรวันปีใหม่หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสวยเดิมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณพรวันปีใหม่นะคะสภาพสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญชูชกกุมาโลกุมารีหลวงพ่อสมพงษ์วัดใหม่ปีนเกลียวจังหวัดนครปฐมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสภาพดีค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสมพงษ์นะคะเหรียญชูชกกุมาโลกุมารีนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่จันทร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนื้อทองแดงสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะศิลปะสวยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่จันทร์นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนื้อทองแดงสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานรุ่นสร้างมณฑปวัดโคกสมานคุณหาดใหญ่ลาภผลภูนทวีสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดิมๆนะคะพระเก็บพระสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อปานนะคะรุ่นสร้างมณฑปสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดใหม่อัมพวันจังหวัดนครราชสีมาเหรียญมหาลาภสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสวยเดิมค่ะค่ะสำหรับเหรียญมหาลาภหลวงพ่อคูณนะคะ วัดใหม่อัมพวันสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนกระไหลทองหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองรุ่นปลดหนี้สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสภาพดีค่ะค่ะสำหรับเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะคะวัดไร่แตงทองรุ่นปลดหนี้สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเต่าวัดดอนผิงแดด สภาพดี น่าเก็บ น่าบูชาค่ะสำหรับเหรียญนี้ก็ไม่ทราบที่นะคะ รู้แต่วัดนะคะ วัดดอนผิงแดดนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบปีสร้างด้วยนะคะ แต่สภาพสวยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญเต่านะคะ วัดดอนผิงแดดสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหมอชีวกโกมารพัฒน์เนื้อทองแดงหลวงพ่อจรัญปลุกเสกหมอสมหมายทองประเสริฐจัดสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ไม่ค่อยเจอนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะหายากเลยนะคะ ไม่ค่อยเจอนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหมอชีวกนะคะ โกมารพัฒน์นะคะ เนื้อทองแดงสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเท้ามหาพรหมธาดาวัดกลางนา ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญเท้ามหาพรหมธาดาสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่อายุครบ เจ็ดสิบสาม ปี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆนะคะ สวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณอายุครบ เจ็ดสิบสาม ปีนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ ถ้าท่านใดนะคะต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนบ้านก่างเนื้อดินรุ่นจอมพล ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จังหวัดสุพรรณบุรี สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ พระขุนแผนบ้านก่างนะคะ อาจจะเป็นย้อนยุคก็ได้นะคะสำหรับองค์นี้นะคะ รุ่นนี้นะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ค่ะสำหรับพระขุนแผนเนื้อดินบ้านก่างนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีสภาพดีสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อผงลงทองหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยเดิมนะคะ ลงทองได้สวยมากๆเลยนะคะนำไปเลี่ยมขึ้นคอนะคะ รับรองนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะสำหรับพระเนื้อผงวัดหัวกระบือหลวงพ่อโตนะคะ พระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ เดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อชันหมากรุ่นชนะมารวัดชิระธรรมารามจังหวัดอยุธยาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสภาพก็สวยเดิมนะคะสวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้ เห็นไหมคะเก็บพระสวยๆมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะจะใช้จะโชว์ได้หมดเลยนะคะกับพระสวยๆเดิมๆค่ะสำหรับพระหลวงปู่ทวดเนื้อชันหมากรุ่นชนะมารนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระชุดพระผงเจ้าคุณนอหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีหนึ่งชุดมีด้วยกันสององค์นะคะก็จะมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะคะมวลสารพุทธคุณมากมายไม่ทราบปีสร้างสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ก็จะแกะยากนิดนึงนะคะเพราะกล่องเดิมๆแบบนี้นะคะเห็นไหมคะ พระเดิมๆเลยนะคะพระสวยมากค่ะองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะจะเป็นองค์ใหญ่นะคะสวยนะคะสวยสมบูรณ์นะคะพระไม่มีชำรุดนะคะไม่บิ่นไม่หักนะคะอีกองค์จะเป็นพิมพ์เล็กนะคะรูปร่างรูปทรงเหมือนกันเลยนะคะอยู่ที่ขนาดนะคะเล็กใหญ่นะคะพระสมบูรณ์นะคะไม่บิ่นไม่หักค่ะ ค่ะสำหรับพระเนื้อผงเจ้าคุณนอนะคะ หนึ่งชุดมีด้วยกันสององค์พิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมชุดนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระนนมุนินกะไหลทองวัดปรมัยยิกาวาสปากเกร็ดนนทบุรีสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆหน้าเก็บหน้าสะสมค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้สวยมากนะคะผิววิ้งนะคะกระไหลทองเต็มค่ะ เห็นไหมคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับพระนน มุนินนะคะกระไหลทองวัดปรมายิกาวาสสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะสวยมากนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญปาฏิหาริย์เจ้าปู่ศรีสุทโธ รุ่นมหาลาภหนุนดวง ป่าคำชะโนดอุดรธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สภาพสวยกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเหรียญสวยเหรียญเดิมเลยนะคะความสวยก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับเหรียญนี้อยู่ในถุงซีลเดิมๆนะคะ เห็นไหมคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญปาฏิหาริย์เจ้าปู่ศรีสุทโธนะคะป่าคำชะโนดนะคะเหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อผงรูปเหมือนหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน จังหวัดลพบุรี ตะกรุดสองดอกทองเงิน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ลงทองสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยเดิมนะคะ องค์พระจะลงทองนะคะ เห็นไหมคะ ด้านหลังเป็นเสือนะคะ สวยนะคะ สวยสมบูรณ์นะคะ พระสมบูรณ์ไม่มีบิ่นมีหักนะคะ นี่ค่ะ ฝังตะกรุดด้านหน้าสองดอกนะคะ ทองกับเงินนะคะ สวยมากเลยนะคะสำหรับหลวงพ่อเพี้ยนนะคะ ค่ะสำหรับพระรูปเหมือนหลวงพ่อเพี้ยนฝังตะกรุดสองดอกทองเงินนะคะ พระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะ จังหวัดปัตตานี สภาพสวยเดิม เลี่ยมพลาสติกเดิมๆพร้อมใช้พร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะ มีทั้งกล่องเดิมซองเดิมนะคะ เห็นไหมคะ ทั้งใบทั้งคาถานะคะ เห็นคะ ด้านในนะคะ นี่ค่ะ กล่องเดิมเป็นแบบนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ เลี่ยมพลาสติก ให้ใช้ให้พร้อมเลยนะคะ อย่างหนาอย่างใสอย่างแจ๋วเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ เดิมๆจริงนะคะ นี่ค่ะ เลี่ยมเดิมจากวัดบูชามาแบบนี้เลยนะคะสำหรับเจ้าของเดิมนะคะ ค่ะสำหรับพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานีนะคะ พระสวยเลี่ยมพลาสติกเดิมพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ เดิมๆนะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ